สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ mini bonsai INDY บอนไซจิ๋วอินดี้นะครับ วันนี้ผมก็พาคุณผู้ชมมาชมกับไม้จิ๋วต้นนี้นะครับ ก็เราจะต้องทำการเบรกแล้วนะครับ เพราะว่ามันกิ่งมันใหญ่กว่าเขาเลยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งกิ่งหนึ่งกับยอดเนี่ยมันเล็กนะครับ เราต้องให้เขาให้กิ่งหนึ่งใหญ่ได้ขนาดสักเอ่อหนึ่งในสามส่วนของตอนะครับ ทีนี้กิ่งสองมันใหญ่ไปเราก็ต้องเบรกนะครับ แล้วก็ตั้งยอดให้มันได้ขนาดนะครับ แล้วทีนี้ก็รากผมจะไม่เอาออกนะครับ เพราะผมจะเอา ยัดใส่ ดินเลยนะครับ เพราะว่ามันยังเพราะอะไรมันยังระบายน้ำอยู่นะครับ มันยังระบายน้ำได้อยู่นะครับ มันไม่มีปัญหาคือรากมันไม่ได้อุด รูกระถางอะไรมากมายนะครับ ก็ผมต้องการทำอย่างนี้ก็เพราะว่าต้องการให้น้องฟื้นตัวเร็วนะครับอะไรอย่างนี้นะ ซึ่งมันก็ถูกต้องเลยเอาใส่ดินแล้วก็ตั้งไว้ใน ที่มีแดดรำไรเนี่ยน้องใบไม่เหี่ยวเลยนะคะทำแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นการแบบ ลักไก่นะคือผมขี้เกียจเปลี่ยนดินว่างั้นเถอะนะคะ เพราะว่าผมขี้เกียจเปลี่ยนดินผมก็เลย ทำมักง่าย <laughs> ก็อย่าไปเอามาใช้นะคะคุณผู้ชม อ๋อแล้วก็เราใส่กระถางไว้แบบนี้นะเพื่ออะไรเพื่อเวลาเรายกออกมาแล้วก็จะมาเล็มมาตัดมาอะไรอย่างเงี้ยมันง่ายมากเลยนะครับ ดีกว่าเราตั้งตั้งไว้ที่กระบะที่ใส่ขุยมะพร้าวแล้วทีนี้รากมัน รากมัน รากมัน คล้ายๆกับยึดกับขุยมะพร้าวเรียบร้อยแล้วเราดึงออกมาไม่ได้ถ้าดึงออกมาเนี่ย มันจะต้องแบบว่าเออในริดใบริดอะไรแล้วก็แถมแถมมันจะต้องยุ่งเหยิงกับรากอะไรเงี้ยเราก็เลยอะ ใส่กระถางเล็กดีกว่าพอจะได้ยกไปยกมาเราก็จะได้ตัดเล็มกันง่ายๆนะคะแบบนี้นะคะ เวลาแบบ ขนส่งไปให้ เพื่อนสมาชิกก็ง่ายด้วยนะคะไม่ต้องแบบว่า อะไรล่ะ อืมไม่ไม่ต้องไม่ต้องยุ่งยากเลยนะคะผม นะอันนี้ก็ เอาไม้ค้ำไว้นะแล้วก็เอ่อมัดเอาไว้นะเพื่อล็อกกับกิ่งเอาไว้กับไม้นะคะเพื่อไม่ให้มันเอ็นไปมาอย่างนั้นแหละครับให้มันอยู่ทรงตั้งปังงางอย่างนี้นะคะแล้วก็ นี่เลยล็อกเอาไว้นะคะ นะผม ทีนี้ก็รดน้ำรดอะไรให้เรียบร้อยนะคะผมลองรดดูเฉยๆนะคะเพราะว่าต้องการให้ มัน เอ่อคล้ายๆกับดินมันเข้าเข้าน้ำเข้าถุงถึงรากนะครับให้ ทดสอบดูนะครับ เวลานั้นจะได้ไม้จะได้สดชื่นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปวางไว้ในที่ร่มนะครับ แต่ก็ไม่ได้ร่มซะทีเดียวนะแดดก็น่าแดดประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะเพราะว่าถูกกรองแสงเนาะนั่นแหละค่ะตรงนี้ตรงนี้ฮะคือสถานที่เลี้ยงบอนไซจิ๋วของผมนะครับคือมันจะมีที่กรองแสงนะครับ ตัวสแลนกรองแสงให้เหลือประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับไม้จิ๋วเล็กๆจิ๋วจิ๋วจิ๋วนะฮะเอาวางไว้อย่างนี้เลยนะครับผม จนกว่าจะพบกันใหม่นะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ